ตอนนี้เหรอที่เห็นนะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ
เฮ้ยยังไงอะ
เขาฝากที่จอดรถ
ต้องไปฝากที่จอดรถแบตเตอรี่ลิเธียมของแครี่บอยนะให้ถึง800 แอมป์นะครับจากตัวภายในรถนะครับไปที่ห้องคนขับนะ สวัสดีครับพบกับน้าโอ๊ตนะครับวันนี้เราจะพาไปดูลายผลิตรถบ้านกันนะครับเห็นเขาบอกว่าจองกันเยอะมากเลยแต่ว่าได้เร็ว ลายผลิตแน่นไปหมดเลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับพามาชมขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยเราทำงานกันยังไงกันบ้างนะครับไปเดี๋ยวโน้ตจะพาไปชม สวัสดีครับขอเยี่ยมชมโรงงานแครี่บอยหน่อยนะครับ นี่พี่ๆมารอพอนะต้อนรับ อันนี้เซตนี้นะผู้ดูแลเลยนะครับพอเราเข้ามาโรงงานแครี่บอยปุ๊บนะนี่ก็จะสังเกตได้เลยว่ามาถึงแล้วก็คือจะเห็นม้าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้ามาถึงแล้วนะครับก็หาที่จอดรถได้เลยแล้วก็เข้าไปที่ติดต่อที่ตึกเพชรนะครับทางด้านหน้านะฮะก็จะมีห้องรับรองให้อยู่นะส่วนลายรถบ้านนะครับนี่อยู่ตึกนี้เลยนี่ที่มีทองทองอยู่ตรงนี้ คราวนี้เรามาถึงชั้นแรกกันแล้วนะครับ ที่ประกอบรถบ้านของแครี่บอยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นชั้นบนนะ นี่เจอตัวพอดีสวัสดีครับพี่ช้าง นี่ผู้ดูแลรถบ้านของเรานะแล้วก็นี่วิศวกรเอนะครับคนนี้
สวัสดีครับ อ๋อช่องนาโอ๊ตเหรอ
ใช่ครับโอ้โห้ดีได้เจอตัวจริง
โอ ครับ
คนนี้ก็จะคอยดูแลเรื่องการประกอบรถบ้านทั้งหมดนะมีปรึกษาก็ถามทีมคุณช้างได้นะครับ นี่พี่ช้างเดี๋ยวผมจะขอคุยเรื่องรถบ้านหน่อยว่าตอนนี้ทำไมมันเยอะมากเลย
เฮ้ย ตอนนี้เหรอที่เห็นนะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ
เฮ้ยยังไงอะ
เขาฝากที่จอดรถ
ต้องไปฝากที่จอดรถ
ใช่ฮะไอ้ที่เห็นเนี่ยยังไม่พอนะ ตรงบันไดทางขึ้นนะเพียบ
พี่ช้างผมขอความรู้นิดนึงได้ไหม
ตรงไหนครับตรงไหน
ไอ้ตรงแบตเตอรี่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้มันเป็นแบตเตอรี่แบต800
อ๋อ
แอมป์ใช่ไหม
งั้น ผมไม่ค่อยว่างนะโทษที
ไอ้ คุยกันก่อนดิเนี่ยแบตเตอรี่800 แอมป์นี่เห็นว่าใส่ได้ 1,600 แอมป์เลยคือใช้ได้เวลาได้ใช่ไหมครับอ้าว ช้าง พี่ช้าง อย่างที่พี่ช้างบอกไปนะครับเมื่อกี้คือรถของเราเนี่ยมีการจองยาวมากเพิ่มอาจจะเป็นร้อยแล้วก็เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะเอาง่ายๆว่าตอนนี้ที่จอดรถบ้านเองไม่พอตัวรถต้องไปจอดข้างล่างละต้องแยกทำถึง2ชั้นนะจากเดิมเนี่ยทำชั้นเดียวตอนนี้ขยายเป็น2ชั้นแล้วเรื่องการจดทะเบียนรถของรถบ้านแครี่บอยนะก็บอกเลยว่าหายห่วงสามารถจดทะเบียนได้แน่นอนนะครับเพราะว่ารถของแครี่บอยเองเนี่ยไม่มีต่อแคสซีเลยแม้แต่คันเดียวเพราะว่าการขับขี่รถเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีรถกระบะอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะชินกับความยาวของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าความสูงเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวบ้างเล็กน้อย แต่การขับขี่เหมือนกับการขับรถกระบะทั่วไป รถบ้านแครี่บอยนะครับที่เราเห็นกันนะก็จะมีผมเรียกเป็นซีรีส์แล้วกันนะครับจะมีซีรีส์1กับซีรีส์2ซีรีส์1เนี่ยจะดูแบบลักษณะของแข็งแรงบึกบึนนะครับซีรีส์2เนี่ยก็คือจะเป็นแบบโค้งมนนะตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าชอบแบบไหน ตอนนี้ตัวรถเองเนี่ยก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 ยี่ห้อนะครับก็คือตัวของ Mitsubishi นะครับแล้วก็ตัวของ Toyota มีทั้งแบบ 4 wheel แล้วก็ขับ 2 นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,900,000 บาทความพิเศษต่อมาอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับแครี่บอยยืนหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่ลิเธียมของแครี่บอยนะให้ถึง 800 แอมป์นะครับในระดับ standard นะ 800 แอมป์เนี่ย สามารถอยู่ได้ถึง 2 วัน เพราะว่ามันมีการชาร์จไปในตัว ขนาดขับรถก็มีไดชาร์จปั่นเข้าไฟให้นะขนาดตากแดดมีโซลาร์เซลล์ด้านบนอีก เราก็ยังมีเรื่องของตัว generator ให้อีกนะครับ ซึ่งเสียงเงียบมาก อีกหนึ่งระบบซึ่งตัวแครี่บอยเองเนี่ยก็มีตัว power plug นะครับเสียบจากไฟบ้านโดยตรงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเข้าไปอีก 800 แอมป์เนี่ยท่านสามารถอยู่ได้เต็มๆถึง 4 วัน ลูกค้าที่จะเพิ่ม option ตรงนี้นะครับก็จะมีเยอะพอสมควรนะ เพราะนั้นไปติดตั้งข้างนอกเองเนี่ยบอกเลยว่าราคาไม่ได้นี้ ส่วนภายในของรถแครี่บอยนะครับก็จะมี option หลายอย่างด้วยกันเลยเดี๋ยวผมจะเกริ่นๆให้ฟังครับก็จะมีเรื่องของห้องน้ำนี่ต้องมีแน่นอนนะครับทางด้านระบบสุขภัณฑ์แล้วก็ระบบทำน้ำอุ่นนะคืนนี้มีให้เลยครบเซตนะครับถังน้ำเสียนะครับเรามีรองรับไปถึง 80 ลิตรครับส่วนถังน้ำดีเนี่ยเรามีถึง 120 ลิตรครับผมโต๊ะโซฟานะครับชุดโซฟาของเราเนี่ยสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ซึ่งนอนได้สูงสุดเกือบ 6 คนเลยนะห้องนอนเนี่ยมี 2 ชั้นด้วยนะมีชั้นล่างใหญ่นะครับแล้วก็มีชั้นนอนด้านบนด้วยได้อีก2ท่านจุดติดต่อห้องผู้โดยสารนะครับจากตัวภายในรถนะครับไปที่ห้องคนขับนะก็สามารถเข้าไปได้เลยนะเราจะมีpartition ปิดอยู่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยคุยกันสนุกเฮฮาปาร์ตี้ปาจิโกได้เลยสบายมากที่เก็บของสัมภาระ เราจะดีไซน์แบบโค้งมนนะก็คือเหมือนกับบนเครื่องบินเลยนะครับเรื่องกระจกระบายอากาศนะมีสลูปด้านหน้านะกระจกอีก3ทิศนะครับซ้ายขวาด้านหลังตรงนี้นะครับเราก็มี option นะครับที่สามารถติดตั้งชุดครัวได้นี่เป็นไง นะไปไหนก็คุกกี้ได้เลยนะครับ มีม่านกันแดดนะมีให้เลือก2แบบก็คือแบบ manual ก็คือหมุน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 แบบที่2คือแบบไฟฟ้ากดอันนี้ก็เป็น option นะครับท่านก็สามารถเลือกได้ตามแล้วความเหมาะสมความชอบเลยส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเก็บของสัมภาระนะครับมีช่องเก็บ generator นะครับนี่ตรงบันไดเองเนี่ยก็สามารถติดลักษณะของจักรยานได้ด้วยนะครับ เรื่องลายสติกเกอร์นะครับท่านก็สามารถออกแบบได้เรามีให้บริการเรื่องของสติกเกอร์ die-cut ด้วยเพราะมีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ สั่งทำนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวความสวยของรถแครี่บอยนะครับก็การันตีได้จากลูกค้าที่ได้ใช้บริการเรานะครับนี่มากมายเลยถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 027528585 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 023607555 นะครับหรือจะชมความสวยงามได้ที่เว็บไซต์ www.carryboy.com นอกจากรถบ้านแล้วเนี่ยเรายังมีอุปกรณ์อื่นอีกมากมายนะครับที่เกี่ยวกับการแคมปิ้งนะก็ติดตามชมกันได้นะครับโอเค วันนี้นะ ขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าพามาชมใหม่นะครับอย่าลืมติดตามเดี๋ยวจะมีวิธีการใช้แล้วก็พาไปเที่ยวกันด้วยเร็วๆนี้ติดตามช่องไว้ครับสวัสดีครับ